나를 숨쉬게 해, 나를 꿈꾸게 해. 잠긴 내 맘에 문을 다시 열어줘 baby. 너만
เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีน้องเอ้ย โอ้โหแม่งนิ่งจัดเลย โอ้ ซัดกันสักหน่อยสวยไหลเลยน้อง
You're not here with me, my favorite one. I might as well just go. I leave it in your room, my favorite clothes, and you can wear them out.
เอาละครับผมก่อนอื่นเลยก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะผมวันนี้ผมเฮียแฟร์เจ้าเก่าเวลาเดิมกับเกมคริปโตนะครับผมแห่งโลกดิจิตอลนะผมมาดูกันว่านี้เราจะเกิดหรือเปล่าเปลี่ยนเป็นวายเต็มแถบมา โอเคผมนะสำหรับพี่คนไหนที่กำลังมองหาเว็บไซต์สายหวยมวยบาร์แนะนำในเรื่องลิงก์ปักหมุดด้านล่างสะดวกรวดเร็วปลอดภัยบริการดีบริการทุกระดับประทับใจนะผมนะคลิกลิงก์ด้านล่างเลยมีเกมเป็นเลือกเล่นต่างๆมากมายหลากหลายนะผมไม่ว่าจะเป็นหวยมวยบอลสล็อตคาสิโนออนไลน์เกมตกปลาต่างๆไอ้เฮียเจ็บคอละ <laughs> โอเคผมนะ300แรกเราวันนี้งบ500นะผมมาดูกันว่าเราจะไปได้เท่าไหร่ไปได้สุดแค่ไหนนะผม ก็ถ้าไม่อยากจะพลาดกิจกรรมดีๆหรือว่าคลิปวิดีโอใหม่ๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งรอไว้เลยนะผมแล้วก็ขอเข้ากลุ่มกันมานะคะ โอเคไป โอ้เจ็บคอ <laughs> ติดพูดไม่หยุดด้วยไงนะไปครับน้อง เฮ้ยเบาไป เงียบเลยทีเนี้ย มาหน่อยน้อง จอดใหญ่หน่อยละกัน โอเค เจมา10ก่อนเลยโอเคครับผม เจมาผมเปลี่ยนเป็นแผ่นเขียวมันอะเขาเรียกว่าอะไรวะ เอาเอ้ยคอมพิวเตอร์มาสวยผม มาแล้วครับผมแล้วโลกดิจิตอลยุคนี้กูต้องเด่นดังแล้วกูต้องรวย มาผม จัดกันไปก่อนเลยไม่ล่าไล่แล้วล่ะ โอเคนะครับผม อีก200นะ วันนี้ขอแบบฉ่ำๆเลยแล้วกันวันนี้ หาตีเด็ก N เด็ก PR ได้เอาไว้ ครับผมใครอยากจะมาจอยก็สามารถมาจอยกันได้นะครับผม สำหรับ PR หานัวกันอะไรอะ โอเคมาสวย อุ้ย300ว่ะ จัดเลยแล้วกันยังไง10ก่อนเลย มาครับผม โอเคได้ไหลได้รุ่นอยู่ เอมาสวยเปลี่ยนเป็น A หน่อยน้องแถวกลางมา10โอเคอุ้ยสวย ไหลเลยละกัน ยังไงเอ้ยแม่งอยู่3แถวแรกเนี่ยมา กระจายหน่อยน้องเอ้ยหมดละ ไม่เป็นไรครับผม อุ้ยก็ถือว่าดีนะถือว่าผ่านอยู่นะผมกับเกมคริปโตนะคริปโตโกถ้าจำไม่ผิดนะผม เป็นรูปเหรียญนะผมเหรียญสีทองนะใครอยากลองก็ไปสามารถจับจองกันได้ มาหน่อยละกันนี่ อุ้ย free game ผมจะมาหรือเปล่ายังไงดี โอ้ยหนักเลย โอ้ยเยอะไม่มานะผม ติดแอคนิดหน่อยปะไม่เป็นไรเอ้ยมาเลยเอาดีมา ขอตัวเดียวพอ มาหน่อยน้อง โอ้โหนิ่งเลยทีนี้ แถวสุดท้ายว่างไงโอเคผมเข้าเลยมาสวย มาผม10หมุนฟรีจัดหน่อยแล้วกัน ก็ช่วงนี้อาจจะแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปหรือว่าแบบลงช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมพอดีติดหนี หยอกหยอกนะผมสวยผม มาก่อนเลยน้องหลายโอเค ไอ้มือได้ยืนฉ่ำยืนใจหน่อย เอ้ยเคมา เอ้ย ไม่ ไม่เป็นไรผม ยังมีโอกาสอยู่ 8-9 หมุนนะสวย คิวมาหน่อยน้อง นิ่งเลยคูณ6แล้วผม แต่ยังไม่เห็นมีช็อตใหญ่นะข้างนอกมันจะมีช็อตใหญ่มากกว่าอยู่แล้วนะครับผมใน free game ก็เบาๆหน่อย โอเค โอ้โหเบาจริงว่ะเคมา โอ้เจ๊ผม แหม ที่ตอนอยากให้มาแม่งไม่มานะ3หมุนท้ายผมเบาจัดเลยนะเนี่ยถ้าแบบได้แค่นี้นะ สวยมานาฬิกา เจมา เนี่ยพอแบบ ควรมามันไม่มานะไอ้ที่คนส้นตีนเนี่ย มา อุ้ยเอผมสวยเลยจอนนี้ยังไงดี มันไหลน้อยนะผมว่าไม่เป็นไรครับผม90มาสวย ไหลต่อเลยหรือเปล่าหมดละ โอเคไม่เป็นไรครับผม
เหนื่อยก็ยอมก็ใจชอบเธอ ไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา
ไป
ไม่สนและไม่เอาไม่อยาก
ห้ามพลาดนะผมนะมีกิจกรรมเร็วๆนี้แน่นอนภายในช่องนะผม
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดียกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา
ไป เดี๋ยวเพิ่ม bet หน่อยแล้วกันนะหรือว่าไม่เพิ่มดีวะทุกคน แต่ถ้าเอาสุดเราต้องเพิ่มไง ผมว่า bet แค่นี้ก่อนก็ได้นะ <laughs> เอาจริงนะผมใจเย็นนะ สวย นิ่งเลย เอ้ยอย่านิ่งดิน้องเอ้ย โหแม่งนิ่งจัดเลย โอ้ ซัดกันสักหน่อยสวย ไหลหน่อยน้องเอ้ย มา อุ้ยเต็มกระดานนะผมอู้ เอาเรื่องอยู่นะ
และสุดท้ายที่ในหัวใจ มันร่ำร้อง อยากจะมองหน้าเธอ อีกสักที ก่อนจะลาเธอ
ไปผม
คนใจดำหน้าตาดี ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ
มาอุ้ยเต็มกระดานอีกแล้วผม20พอมึงนะครับเจมาสวยน้อง
ที่ยังค้างข้างใน คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ
นิ่งเลย ยังไง โหไม่ไหลไม่อะไรเลยว่ะเริ่มนิ่งเริ่มเบาแล้วนะผมว่า เดี๋ยวได้สักครบ 4,000 นี่ผมพอดีกว่าวะ มันเริ่มนิ่งแล้วนะ free game ก็ไม่มาอะไรเลยนะ เอมา โอ้โหนิ่งจัดเลย เราต้องดูจังหวะดูเลยนะครับถ้ามันไปต่อไม่ไหวผมว่าพอดีกว่านะผม สวยไม่มีเฮียอะไรเลยอ้าว คิว โอเคได้อยู่นะ นิ่งว่ะ กูเริ่มเบาแล้วเฮียเริ่มแผ่วแล้ว มันไม่ค่อยแบบตูมเท่าไหร่นะทุกคน อ่ะ โอเค เงียบจัดเลย เจมาสวยอุ้ยเรียบร้อยเลยทีนี้ขวานขุดด้วยมา เท่าไหร่อุ้ย แค่3แถวนะผม500โอ้สวยอยู่ แต่ครบ4แล้วมา free game สักรอบไหมมีเปล่า free game สักรอบน้องอุ้ย เปลี่ยนเป็นคิว ไอ้เหี้ยเอ้ยอันเดียวเอง สวย ช็อตใหญ่หน่อยเว้ยเปลี่ยนเป็น10หน่อยมา เอสวยได้อยู่ ยังไงดีแผ่นเขียวมันไม่เต็มว่ะทุกคน อ่ะโอเค400อุ้ยได้อยู่นะผม ไหลต่อเลยหรือเปล่า สวย เคด้วย ไปอีกสักหน่อยแล้วกันนะผม <laughs> นะให้ถึงเป้าแล้วนะควรหยุดนะผม ตอนนี้ผมไม่ได้มีเป้ามานะผมนะก็ขอไปต่อดูเรื่อยๆแล้วกันนะ เผื่อมันจะมาอีกนะ เอผมสวย อุ้ยคอมพิวเตอร์เต็ม5อู้สวยผม มาดิ ยังไงดีเคมาสวยอุ้ยโน้ตบุ๊กด้วยมา ได้อยู่นะครับผม มา10สวยอุ้ย จังหวะนี้ยังไง ขวานมีเดียวอ่ะ สวยอุ้ยเรียบร้อยฮะผม อ่ะโอเคผมว่าน่าจะพอได้แล้วนะครับผม ได้ครบ 5,000 ละสวยผม 5,000 พอดี นะ <coughs> อ่ะโอเคผมนะขอเกริ่นไว้ตรงนี้เลยสำหรับพี่คนไหนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้จบกันที่ 5,000 พอแล้วกันนะผมนะสำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมนะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ